การจัดองค์ประกอบภาพตอนที่ 5 Golden Triangle หรือทฤษฎีสามเหลี่ยม มันคืออะไร และเราจะใช้งานมันยังไง Golden Triangle เป็นแนวคิดในการจัดองค์ประกอบภาพที่ช่างภาพทุกคนควรเรียนรู้ ในคลิปนี้เราจะมาอธิบายวิธีการใช้ Golden Triangle ตามหลักพื้นฐานให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยให้คุณเริ่มต้นเรียนรู้ในการจัดองค์ประกอบด้วย Golden Triangle ได้อย่างถูกต้อง และนำไปใช้ในการถ่ายภาพของคุณเพื่อให้ได้ภาพออกมาดูดีที่สุด Golden Triangle คืออะไร Golden Triangle เป็นหนึ่งใน Golden Ratio ซึ่งเป็นทฤษฎีในการจัดองค์ประกอบภาพสำหรับการถ่ายภาพหรือวาดภาพ โดยเฉพาะภาพที่มีองค์ประกอบตามแนวเส้นทแยงมุม Golden Triangle จะแบ่งกรอบเพื่อสร้างสามเหลี่ยม 4 รูปที่มีขนาดต่างกัน 2 ขนาด โดยลากเส้นทแยงมุมหลักแบ่งครึ่งภาพ จากนั้นวาดเส้น 2 เส้นจากมุมที่เหลือ โดยให้ตั้งฉาก 90 องศาที่จุดบรรจบกับเส้นแรกเมื่อคุณต้องการวางองค์ประกอบภาพด้วย Golden Triangle นั่นก็หมายความว่าคุณกำลังจะสร้างพื้นที่ หรือแบ่งพื้นที่ในภาพ เพื่อสร้างความรู้สึกในการแบ่งส่วนพื้นที่ขององค์ประกอบภาพนั้นอย่างชัดเจน ต้องการสร้างมิติความลึกด้วยเส้นทแยงมุม พร้อมกับการสร้างความสมดุลและกลมกลืนในพื้นที่ ซึ่งเจ้า Golden Triangle นี้จะช่วยให้คุณจัดวางวัตถุและองค์ประกอบอื่นๆในเฟรมได้อย่างเหมาะสมอย่างไรก็ตาม Golden Triangle หรือทฤษฎีสามเหลี่ยมนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้ได้เพียงแค่กับรูปทรงของวัตถุที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเท่านั้น และมันไม่ได้ทำให้วัตถุของคุณกลายร่างเป็นรูปสามเหลี่ยมแต่อย่างใด แต่มันเป็นการจัดวางวัตถุหรือแนวเส้นต่างๆ ให้ตรงกับ Golden Triangle ในจินตนาการที่กำหนดขึ้นเพื่อสร้างแนวหรือแบ่งพื้นที่ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม4โซน และ Golden Triangle นี้สามารถช่วยให้คุณจัดวางองค์ประกอบภาพให้ได้สัดส่วนที่ดี สร้างมิติของภาพได้สูง ทำให้ภาพดูลื่นไหล และทฤษฎีนี้มีความยืดหยุ่นมากกว่ากฎ3ส่วน Golden Triangle แตกต่างจากกฎ3ส่วนอย่างไร Golden Triangle นั้นใช้กำหนดแนวเส้นทแยงมุมเป็นหลัก ซึ่งต่างจากกฎ3ส่วนที่ใช้ตารางเส้นตรงเป็นแนวตั้งและแนวนอนเป็นหลัก จึงทำให้ Golden Triangle นั้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับฉากที่มีองค์ประกอบเชิงมุม หรือต้องการสร้างความรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวแบบไดนามิกให้เกิดขึ้นในภาพ นอกจากนี้หากคุณฝึกใช้องค์ประกอบภาพแบบ Golden Triangle นี้เป็นประจำ เมื่อคุณคุ้นเคยกับมัน ก็จะสามารถจัดวางองค์ประกอบที่แบ่งส่วนภาพแบบไดนามิกได้มากขึ้น ช่วยให้องค์ประกอบภาพนั้นดึงดูดสายตาผู้ชม ให้จับจ้องและมองตามไปยังสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างจากองค์ประกอบแบบคงที่ของกฎ3ส่วนอย่างชัดเจน Golden Triangle นั้นมีความซับซ้อนทางความคิด แต่ก็มีความยืดหยุ่นอยู่ในตัว การควบคุมการวางแนว ผู้ใช้จะต้องมีทักษะมุมมองที่มากกว่าการใช้กฎ3ส่วน มันจึงเหมาะกับผู้ที่คุ้นเคยกับพื้นฐานของกฎ3ส่วนแล้วเป็นอย่างดี รวมไปถึงต้องเข้าใจทฤษฎีของเส้นทแยงมุมเป็นอย่างดีแล้วอีกด้วย วิธีการใช้ Golden Triangle ในการถ่ายภาพนั้นมีอยู่ 3 ลักษณะที่เรามักใช้กันอยู่เป็นประจำ แบบที่ 1 ใช้นำสายตาและกำหนดจุดสนใจในภาพ คือการใช้แนวเส้นทแยงนำสายตาไปยังจุดตัดของตารางสามเหลี่ยม ซึ่งก็คือจุดสนใจในภาพ สำหรับเส้นนำสายตาคุณจะต้องจัดวางแนวของวัตถุให้ตรง หรือใกล้เคียงกับเส้นในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง เพื่อชี้นำไปยังจุดสนใจของภาพ และการทำเช่นนี้ก็จะทำให้เกิดความสมมาตรเมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆของภาพ แต่ก็ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าจุดเด่นของภาพคือจุดเดียวกันกับจุดโฟกัส เพราะการที่วัตถุอยู่ตรงจุดตัดและชัดกว่าจุดอื่นๆ เป็นการเน้นย้ำอย่างหนักแน่นว่านี่คือจุดสนใจหลักของคุณ และเมื่อคุณมีความชำนาญในการจัดวางองค์ประกอบด้วย Triangle แล้ว คุณก็จะสามารถใช้จุดตัดทั้ง2จุดพร้อมกันได้ เมื่อมีวัตถุหลักที่อยากให้เน้นทั้ง2ชิ้น เพราะ Golden Triangle สามารถช่วยให้วัตถุ2ชิ้นเป็นจุดเด่นได้ทั้งคู่ และทำให้ prop หรือฉากที่ดูซับซ้อนมีทิศทางและกลมกลืนได้ แบบที่ 2 ใช้แบ่งโซนพื้นที่ในภาพ วิธีนี้จะไม่มีจุดสนใจใดๆในภาพไปอยู่ที่จุดตัดของเส้น แต่จะใช้แนวเส้นเพื่อแบ่งพื้นที่ในภาพออกเป็นโซนเท่านั้น และให้วัตถุหลักอยู่ในโซนใดโซนหนึ่ง โซนที่เหลือกระจายองค์ประกอบรอง หรือทำให้เป็นที่ว่างของภาพก็ได้ นอกจากนี้การแบ่งโซนในการถ่ายภาพทิวทัศน์ยังทำให้คุณกำหนดโซนของฉากหน้าและฉากหลัง พร้อมกับนำสายตาของผู้ชมจากฉากหน้าไปยังฉากหลังแบบไดนามิก การใช้วิธีแบ่งพื้นที่นี้ไม่จำเป็นต้องใช้เส้นตั้งฉากครบทั้งสองข้างเสมอไป คุณสามารถใช้เส้นตั้งฉากเพียงเส้นเดียว เพื่อทำให้เกิดโซนพื้นที่สามเหลี่ยมขนาดใหญ่เพื่อใช้เป็นที่ว่าง จะพบได้บ่อยในภาพที่ต้องการเว้นที่ว่างโล่งๆ เพื่อใช้พักสายตาของผู้ชม หรือใช้สำหรับใส่ข้อความต่างๆ อย่างภาพถ่ายทางการตลาดทั้งในนิตยสารและโซเชียลมีเดียมักจะใช้วิธีนี้ในการแบ่งพื้นที่ของภาพก็จะให้ผลลัพธ์ทางสายตาแบบไดนามิกเช่นกัน แบบที่ 3 ใช้ความสมดุล การสร้างองค์ประกอบที่สมดุลด้วย Golden Triangle นั้นจะใช้ในแบบงานศิลปะ นั่นหมายถึงภาพจะให้ความสมดุลในลักษณะที่เกิดจากความรู้สึกมั่นคงและกลมกลืน ความสมดุลในที่นี้จึงไม่ได้หมายความว่าทั้งสองด้านขององค์ประกอบจะต้องเหมือนกันเสมอไป แต่หมายถึงความสมดุลจากความรู้สึกที่ดูแล้วน่าพอใจและสมบูรณ์ทางสายตาอย่างไรก็ตามทั้ง 3 วิธีนี้เราสามารถเอียงกล้องอย่างตั้งใจได้ เพื่อให้เกิดเส้นทแยงมุมในเฟรมภาพ ไม่ว่าจะเป็นแนวเส้นจริง หรือเส้นเสมือน จะช่วยทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวา หรือสร้างความตื่นเต้นให้กับภาพในหลาย ๆ ลักษณะได้ ภาพอาจดูไม่เป็นธรรมชาติ และจะออกแนวภาพนามธรรม เพราะคุณตั้งใจให้ภาพดูเป็นสไตล์เช่นนั้น ดังนั้นเรื่องของศิลปะไม่มีคำว่าถูกว่าผิด มันขึ้นอยู่กับจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ที่เราต้องการนำเสนอ อย่างที่เราบอกในทุก ๆ คลิปว่าให้ใช้ทฤษฎีเป็นเพียงเครื่องมือนำทางไม่ใช่ให้ยึดติดทฤษฎีและกฎมากจนเกินไป มันไม่ใช่กฎหมาย คุณควรใช้กรอบความคิดที่ยืดหยุ่น เพราะศิลปะนั้นจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เราต้องจินตนาการให้ได้เสียก่อน แล้วค่อยใช้ความรู้เพื่อทำให้เกิดภาพนั้นขึ้นมา ฝึกวาง overlay ด้วยการสเก็ตภาพ เมื่อออกไปถ่ายภาพ แต่คุณยังนึกถึงเส้น Golden Triangle ในความคิดขึ้นมาซ้อนลงไปในช่องมองภาพไม่ได้ คุณควรพกสมุดสเก็ตภาพติดตัว และวาดสิ่งที่คุณเห็นเป็นรูปทรงง่ายๆ โดยจัดให้ตรงกับเส้น Golden Triangle และเมื่อคุณทำบ่อยๆ คุณจะเริ่มมองเห็นรูปสามเหลี่ยมเหล่านี้ได้ทุกที่ และมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่สังเกตได้อย่างรวดเร็ว ว่าควรจัดวางองค์ประกอบภาพอย่างไร ด้วยรูปทรงสามเหลี่ยมเหล่านี้ หรือฝึกวางเส้น overlay จากเครื่องมือ crop ภาพใน Lightroom และ Photoshop ก็ได้ ทีนี้เรามาดูข้อผิดพลาดทั่วไป และวิธีหลีกเลี่ยงในการใช้ Golden Triangle กันบ้าง จากประสบการณ์ในการไปสอนถ่ายภาพหลาย ๆ ที่ เรามักจะพบเห็นปัญหา 2 อย่างนี้ในผู้เริ่มต้นเสมอ 1. สร้างองค์ประกอบที่ซับซ้อนเกินไป แน่นอนว่านักถ่ายภาพมือใหม่ยังมององค์ประกอบภาพต่าง ๆ ในมุมที่เห็นด้วยสายตายังไม่แม่นยำนัก จึงรวมสิ่งต่าง ๆ เข้ามาไว้ในภาพเยอะมากจนเกินไปดังนั้นเมื่อคุณมองไปยังจุดที่คุณกำลังจะถ่ายภาพ คุณจะต้องเริ่มต้นด้วยการหลีกเลี่ยงการใส่องค์ประกอบที่มากเกินไปลงไปในภาพ ให้ระลึกไว้เสมอว่าความเรียบง่ายมักจะสร้างผลกระทบทางสายตาได้มากกว่า ยิ่งน้อยยิ่งดี ซึ่งคุณจะต้องเริ่มด้วยการมองหามุมที่ถ่ายให้เรียบง่าย หรือไม่ใส่รายละเอียดต่างๆ มากจนเกินไป เพราะสิ่งที่ยุ่งเหยิงจะรบกวนสายตา และไม่มีใครมองเห็น หรือยากที่จะมองเห็นแนวเส้นสามเหลี่ยมของคุณได้ 2. ละเลยความสมดุลของฉาก มือใหม่มักจะมุ่งเน้นในการหามุมภาพให้ลงตามแนวเส้น Golden Triangle เพียงอย่างเดียว จึงทำให้ละเลยที่จะตรวจสอบให้แน่ใจก่อนว่าภาพนั้นมีน้ำหนักขององค์ประกอบภาพในแต่ละส่วนกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ ลืมสังเกต contrast และสีสัน ซึ่ง contrast หรือสีสันนั้นมักจะดึงดูดความสนใจ ดังนั้นคุณจะต้องพยายามสร้าง contrast หรือเน้นสีสันที่โดดเด่นไปยังจุดโฟกัสของภาพด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้มันไปอยู่ในพื้นที่ส่วนต่างๆ ขององค์ประกอบด้วยการสุ่ม เทคนิคในการดูว่ามุมภาพที่คุณวางตามแนวเส้น Golden Triangle นั้นมีพลังหรือไม่ ทำได้ด้วยการปรับโฟกัสให้เบลอ 50% ในมุมที่คุณกำลังจะถ่าย การมองผ่านภาพที่เบลอจะช่วยให้มองเห็นความแตกต่างของสีและ contrast ได้ดียิ่งขึ้น เพราะเมื่อเบลอโฟกัสไปที่ 50% แล้วยังคงเห็นแนวเส้นนำสายตาไปยังวัตถุหลักอยู่ นั่นก็หมายความว่ามุมภาพนั้นทรงพลังในการนำสายตาไปยังจุดสนใจอย่างแน่นอน หากเราทำการเบลอโฟกัสแล้ว แต่มองไม่เห็นเป็นแนวเส้น คุณก็ต้องทำการแก้ไขมุมภาพนั้นใหม่ ไม่ว่าจะด้วยการซูม crop ตัดส่วนภาพ หรือเอียงภาพเพื่อวางแนวใหม่ หากเป็นการถ่ายภาพในสตูดิโอ ก็ต้องจัด prop ใหม่ หรือจัดแสงใหม่เพื่อให้เกิดภาพโดยรวม ลงตามแนวเส้น Golden Triangle ที่สุดก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์ Golden Triangle นั้นใช้ได้กับการถ่ายภาพทุกประเภทหรือไม่ ในทางเทคนิคแล้วต้องตอบว่าใช่ แต่ในทางปฏิบัตินั้นนักถ่ายภาพส่วนใหญ่มักไม่กล้าใช้ เพราะยังไม่เข้าใจหลักการพื้นฐานของ Golden Triangle เป็นอย่างดี จึงยังคงก้มหน้าก้มตาใช้แต่กฎ 3 ส่วนกับการถ่ายภาพทุกประเภท เพราะการที่จะใช้ Golden Triangle ได้ดีนั้น มันขึ้นอยู่กับความชำนาญและประสบการณ์ของนักถ่ายภาพที่ต้องอาศัยการตัดสินใจ และนำหลักการไปประยุกต์ใช้ รวมไปถึงความเข้าใจเรื่องตัววัตถุ ขนาดจำนวน และฉากที่เรากำลังจะถ่าย ดังนั้นนักถ่ายภาพจะต้องฝึกฝนตัวเอง จนใช้ Golden Triangle ได้อย่างดี เพราะมันจะทำให้ภาพของคุณมีความน่าสนใจ และมีมุมมองที่หลากหลายเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทีนี้เรามาดูตัวอย่างภาพในแต่ละประเภทที่ใช้ Golden Triangle ในการจัดวางองค์ประกอบกันเลยดีกว่า การถ่ายภาพบุคคล ในการถ่ายภาพบุคคลนั้น Golden Triangle จะถูกใช้ร่วมกับการกำหนดท่าโพสของตัวแบบด้วย พร้อมกับวางจุดที่ตัวแบบต้องไปอยู่ในฉาก เพราะจะทำให้คุณสามารถจัดวางท่าทาง และสร้างเส้นทแยงมุมที่นำสายตาได้ดี การถ่ายภาพสินค้าและอาหาร การถ่ายภาพประเภทนี้ Golden Triangle จะถูกใช้เป็นหลัก เพราะการจัดวางตำแหน่งของวัตถุต่างๆนั้น เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ทุกอย่างในเฟรมภาพจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของช่างภาพตลอดเวลา ดังนั้น Golden Triangle จึงถูกใช้เป็นตัวช่วยในการจัดวางวัตถุ ให้ตรงตามความต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่างภาพอาหารจำนวนมากมักใช้ Golden Triangle ในการถ่ายภาพแบบ Flat Lay เพื่อจัดวางวัตถุหลักและพ็อปต่างๆอีกด้วย มันจะช่วยทำให้องค์ประกอบที่ได้นั้นสมบูรณ์ทางสายตา การถ่ายภาพแนว street Golden Triangle เป็นเทคนิคการจัดองค์ประกอบภาพที่นิยมใช้ในหมู่ช่างภาพแนว street เช่นกัน ทฤษฎีนี้มีประโยชน์อย่างมากในกรณีที่มีจุดสนใจ 2 จุดอยู่ในภาพ การถ่ายภาพทิวทัศน์ ช่างภาพทิวทัศน์มักใช้ Golden Triangle ในการสร้างภาพที่แตกต่าง ตัวอย่างเช่น ภาพทิวทัศน์ที่มีดวงอาทิตย์วางอยู่บนจุดตัดจุดหนึ่ง และให้องค์ประกอบอื่นๆอยู่ในส่วนต่างๆ หรือใช้ในการวางวัตถุขนาดต่างกันลงในภาพ การถ่ายภาพสถาปัตยกรรม แน่นอนว่า Golden Triangle นั้นมีพลังในการสร้างมิติความลึกให้กับภาพได้สูงมาก จากเส้นทแยงมุม ภาพสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่จึงใช้ทฤษฎีนี้ในการจัดองค์ประกอบภาพ เพราะ Golden Triangle นั้นสามารถให้สิ่งที่ช่างภาพต้องการได้พร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นการวางจุดสนใจ 2 จุด การแบ่งพื้นที่ภาพ การสร้างเส้นนำสายตา และการสร้างมิติ การถ่ายภาพสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่า ช่างภาพแนวนี้หลายคนใช้ Golden Triangle ในการวางองค์ประกอบภาพเป็นประจำเช่นกัน สำหรับช่างภาพมือใหม่ที่ประสบปัญหาเรื่องการจัดองค์ประกอบภาพที่ขาดความหลากหลาย Golden Triangle เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้การจัดองค์ประกอบภาพนั้นดีขึ้น มันจะช่วยดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดของฉากที่อยู่ตรงหน้าคุณออกมาได้ แต่ต้องจำไว้ว่าวิธีการใช้ Golden Triangle นั้นไม่ใช่ทฤษฎีที่ตายตัว มันเป็นหนึ่งในตัวช่วยให้มองเห็นองค์ประกอบภาพในมุมมองที่แตกต่างออกไปได้ เมื่อฝึกฝนบ่อยๆ โอกาสในการมองเห็นแนวทแยงและมุมสามเหลี่ยมนั้นก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดา และจะสังเกตเห็นเส้นและรูปร่างเหล่านี้ได้อย่างง่ายดายทำให้การจัดวางองค์ประกอบภาพของคุณนั้นน่าดึงดูดและน่าสนใจได้มากยิ่งขึ้น การถ่ายภาพที่สวยงามนั้นล้วนพัฒนามาจากการนำทฤษฎีไปทดลองใช้ อย่าลังเลที่จะปล่อยให้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณพัฒนาไปข้างหน้า การชี้นำของรูปทรงเลขาคณิตนั้นจะทำให้คุณประหลาดใจว่ามันสามารถใช้ได้กับศิลปะทุกแขนง ให้คุณลองนึกถึงรูปร่างของสิ่งต่างๆ มันจะเป็นอย่างไร หากเส้นของทุกสิ่งเชื่อมโยงถึงกัน หลังจากได้เรียนรู้กฎทุกข้อของ Golden Triangle แล้ว เมื่อคุณเข้าใจหลักการของกฎทั้งหมดนี้เป็นที่เรียบร้อย ก็อย่าได้ลังเลที่จะลองแหกกฎหรือตีความกฎใหม่เพื่อสร้างกฎในสไตล์ของตัวคุณเอง หากทำได้ภาพถ่ายของคุณทุกๆภาพ ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแบบของคุณเอง ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปของเรานะครับ เราหวังว่าคลิปนี้จะช่วยในเรื่องการจัดองค์ประกอบในการถ่ายภาพของคุณได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามการฝึกฝนการจัดวางองค์ประกอบภาพเป็นประจำ จะช่วยพัฒนาการถ่ายภาพของคุณให้ออกมาสวยงามได้อย่างแน่นอน แล้วกลับมาพบกับคลิปเทคนิคการจัดองค์ประกอบภาพได้ใหม่ แต่จะเป็นการจัดองค์ประกอบภาพแบบใดนั้น ไว้ติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อยากให้ช่วยกันกดถูกใจคลิปเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรา และสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ในการจัดองค์ประกอบภาพทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของการถ่ายภาพ คลิปนี้สวัสดีครับ